เรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงที่สองแล้วค่ะที่ครูจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องการทำความดีนะคะอ่ะได้เรียนดูบนกระดานนะคะ การทำความดีนะคะ ลักษณะของการทำความดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนตอบครูว่ามีอะไรบ้างนะคะ โดยที่ให้นักเรียนดูตามคลิปที่ครูจะส่งให้นักเรียนดูต่อไปนี้พอนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการบ้านนะ ให้เรียนทำการบ้านนะ โดยให้นักเรียนบอกว่าการทำความดีมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบด้วยนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูคลิปต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ได้กลับมาพบกับน้องๆอีกครั้ง ดีใจจังเลยค่ะ ในครั้งที่แล้ว พลอยได้ทำความดี โดยเก็บกระเป๋าสตางค์ที่คุณป้าทำตกในตลาด การทำความดีส่งผลให้รับความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าการทำดีนั้นจะทำให้เราเกิดความสุข ความสบายใจ และเกิดความภาคภูมิใจ นอกจากนี้ผลจากการที่เราทำความดียังส่งผลให้สังคมของเราสงบสุข ผู้คนในสังคมก็มีความสุขด้วยนะคะ ซึ่งการทำความดีนั้น น้องๆทำได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันค่ะ เริ่มตั้งแต่เราตื่นนอน เราช่วยคุณแม่เก็บที่นอนให้เรียบร้อย ล้างหน้าแปรงฟันเอง ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ ก็ถือเป็นความดีที่เราทำได้ในแต่ละวันค่ะ วันนี้หลังเลิกเรียน พลอยและเพลินเดินกลับบ้านมาพร้อมกัน ทั้งคู่เดินคุยกันมาจนผ่านสวนสาธารณะ ทั้งเพลินและพลอยสังเกตเห็นพัด ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน นั่งทำอะไรบางอย่าง บนม้านั่งอยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ
เพลิน นั่นพัดนี่นา เขามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นสิ เอ ฉันเห็นเหมือนมีอะไรอยู่บนตักของเขาด้วยนะ
เราเข้าไปดูกันเถอะเพลิน เผื่อเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองเดาสิคะ ว่าพัดกำลังนั่งทำอะไรอยู่ แล้วบนตักของพัดมีอะไรอยู่หรือไม่ และถ้ามีจะเป็นอะไร น้องๆลองคิดดูนะคะ พลอยและเพลินเดินเข้าไปหาพัดที่นั่งอยู่
พัด เธอมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้หรอ
อุ๊ย มีอะไรอยู่บนตักของพัดด้วย มันคืออะไรหรอ
อ๋อ แมวน่ะ น่าสงสารนะ มีใครไม่รู้มาแกล้ง เอาเชือกมามัดหาง มัดขามันเต็มไปหมดเลย
อือหือ น่าสงสารจริงๆด้วย ใครทำแบบนี้กันนะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เพื่อนๆ คะ บนตักของพัดมีแมวที่ถูกคนใจร้ายแกล้ง แล้วพัดกำลังจะช่วยเหลือ แล้วเพื่อนๆ ล่ะคะ ถ้าพบแมวถูกมัดไว้แบบนี้ เพื่อนๆ จะทำอย่างไร
เรากำลังเดินกลับบ้าน พอดีผ่านมา เห็นเจ้าแมวตัวนี้เข้า เลยรีบเข้ามาช่วยแกะเชือกที่มัดไว้ออก ตอนแรกมัดไว้เยอะกว่านี้อีกนะ เจ้าแมวอ่ะ เดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย น่าสงสารจัง พัดจิตใจดีจังเลย เห็นสัตว์กำลังเดือดร้อน ถูกแกล้ง ก็เข้ามาช่วยเหลือโดยไม่ลังเลเลย
ใช่ พัดเป็นคนดีมาก มา เรามาช่วยกันแกะเชือกออกกันดีกว่านะ เจ้าแมวจะได้เดินได้สบายๆสักที
เราก็นึกถึงตัวเรา ว่าถ้ามีใครมามัดเราไว้แบบนี้ เราก็คงลำบาก แล้วก็อยากให้มีใครมาช่วยเหมือนกัน เราเลยรีบเข้ามาช่วย
นี่ไง เสร็จแล้ว เจ้าเหมียวเดินได้แล้วล่ะ เราปล่อยให้เจ้าเหมียวมันเดินกลับบ้านดีกว่า ส่วนพวกเราก็กลับบ้านกันเถอะนะ เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน ต้องกลับไปทำการบ้านด้วย
อืม กลับบ้านกันเถอะ เจ้าแมวเหมียวเดินกลับบ้านดีๆนะ อย่าไปโดนคนใจร้ายแกล้งเอาอีกล่ะ ลาก่อนนะ เจ้าแมวเหมียว
น้องๆ คะ การช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือสัตว์ที่ได้รับความทรมาน เป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ แต่ถ้าน้องๆต้องการจะช่วยสัตว์ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะสัตว์อาจจะทำร้ายเราได้ น้องๆควรเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยก็ได้ค่ะ น้องๆ คะ ลูกนกสามตัวนี้พลัดหลงกับครอบครัวของตัวเองค่ะ โดยใช้เมาส์หยิบลูกนกที่ตกอยู่บนพื้น เพื่อช่วยลูกนกหาทางกลับรังด้วยนะคะ เมื่อพลอยกลับถึงบ้าน ก็พบคุณตานั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่ห้องนั่งเล่น จึงได้นำเหตุการณ์ที่เพิ่งพบเจอมา ไปเล่าให้คุณตาฟัง
คุณตาขา วันนี้ตอนที่เดินกลับบ้าน หนูไปเจอแมวโดนคนใจร้ายรังแกค่ะ หนูกับเพลิน ช่วยพัด แก้เชือกให้แมว ที่ถูกคนใจร้ายแกล้งมัดไว้ด้วยค่ะ แมวตัวนั้นนะคะ น่าสงสารมากเลย ดีนะคะ ที่หนู พัด และเพลินไปเจอเข้า เลยได้ช่วยเหลือเอาไว้ ไม่อย่างนั้น แมวตัวนั้นคงยังโดนเชือกมัดไว้อยู่ เจ็บแย่เลยค่ะ
โอ้ ดีมากหลาน หนูได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์เอาไว้ หลานตาเป็นเด็กดีจริงๆ หนูน่ารักมากนะหลานตา แต่คราวหน้าก็ระวังด้วยนะ สัตว์มันเจ็บ มันอาจทำร้ายเอาได้
ค่ะ หนูจะระวังค่ะ หนูจะเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยนะคะ
วันนี้มีประโยชน์ของการทำความดีมาบอกให้น้องๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ การทำความดีนอกจากทำให้เกิดความสุข ความสบายใจ ความภาคภูมิใจ และได้เป็นคนดีของสังคม ทำให้สังคมมีความสุขแล้ว ผู้ที่ทำความดียังจะได้รับการยกย่องชื่นชมอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะน้องๆ ว่าการที่เราทำดีนั้นมีแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาหมั่นทำความดีกันนะคะ น้องๆ คะ วันนี้น้องๆ ทำความดีอะไรบ้างหรือยังคะ น้องๆ ทำความดีอะไร ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ และเมื่อทำความดีแล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไร กับผลแห่งการทำความดีนั้นๆ ที่นี่มีคนทิ้งขยะสกปรกไปหมดเลยค่ะ เรามาช่วยกันทำความดี เก็บขยะ โดยนำเมาส์เก็บขยะเหล่านั้นใส่ลงถังให้เรียบร้อยกันนะคะ นอกจากตัวเราจะทำความดีแล้ว หากสามารถทำได้ ให้น้องๆชักชวนคนรอบข้าง หรือเพื่อนๆ มาทำความดีด้วยกัน สังคมของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่าลืมช่วยกันทำความดีนะคะน้องๆ